วิ่งผ่านก็จะแบบมีเสื้อมีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นร่างแบบเต็มๆเลยอะ
คือเหมือนร่างคนเลยนะมีหัวมีหน้ามีตัวอะไรถ้าดูแบบนั้นนะ
แล้วมีหน้าด้วย ใช่ ก็ตอนหนูซูมตอนเล่นๆน่ะนอนอยู่แบบคือ ตกใจแบบให้พี่เขาดูที่รถเลยพี่เขาบอกว่าเออจริงเปรี้ยวจริงอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือวันนั้นน่ะคือไม่ได้มีแค่เปรี้ยวนะคะที่แบบว่า ที่คนเขาถ่ายรูปแต่ก็มีอย่าง ช่างซาวก็จะได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบเรื่องที่เท้าสะเอวเขาก็แบบเหมือนเก็บของอยู่ก็แบบมีคนมายืนอยู่แบบ
อุ๊ย
ยืนแบบยืน
นั่นโพสท่าหรือเปล่าคะทำไมดูเป็นแบบเนี้ย
โอ้โห
ถ่ายแบบโป๊
มากับแฟชั่น
ดูมันดี
ยืนเท้าสะเอวอยู่
ก็แบบมายืนเท้าสะเอวอยู่แล้วก็แบบว่าแล้วเขาก็แบบเก็บของแล้วเขาก็แบบมองเขาก็ช็อกอยู่
คือไม่ใช่คุณคนเดียวที่จะเจอ คนในกองถ่ายก็เห็นเหตุการณ์ประหลาดตามงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่
ใช่
แล้วมันมีประวัติมันมีเรื่องเล่ามันมีการพูดคุยไหมว่าตรงนั้นไม่เคยมีอะไรมาก่อน
ก็คือด้วยความที่เป็น หนูว่าเป็นสถานที่จริงๆคือชาวบ้านเขานับถือเป็นแบบปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความเชื่อของที่นั่นนะคะ
เอาละฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องนะฮะ ที่จะมาแชร์ช็อกกันนะฮะ
ใช่
น้องเปรี้ยวนี่ก็เรียกว่าต้องเรียกว่าจูนติดอีกคนหนึ่งเห็นมาตั้งแต่เด็กๆโตมาทำงานถ่ายรูปก็ได้
โอ้ อืม
พอแล้วหนูไม่เอา
ถ่ายติดวิญญาณมา ขอให้เจอบ่อยๆนะฮะ
ไม่ดีไม่ดี
ผมก็กลัว
เอาละฮะทีนี้ต้องมาถามแล้วนะฮะในช่วงแชร์ช็อกเนี่ย1คะแนนแรกเนี่ยกรรมการทั้งสองท่านเนี่ยจะ ให้1คะแนนสำหรับใครก่อนนะฮะ
ขอบคุณสำหรับน้องลูกโป่ง
อย่าง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
เอาละเต็ม
อ๋อเนี่ยครับ
เอางี้ฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ทศพรกับอาจารย์กิตกมลเขียนเลยนะฮะเขียนเลย
จับกระดานไว้ค่ะ
เขียนไว้เขียนให้ลูกโป่ง
ลอกอาจารย์อย่าให้คะแนนรับให้คะแนนรับคุณตุ้ยคุณมีกระดาษของคุณ
โอ้ยกระดาษตัวเองก็มี
ที่ ลูกโป่งปรากฏว่าสระเอปอปลารอ
ไม่
มาตอนนี้นะฮะทั้งสองท่านได้ตัดสินใจแล้วฮะ1คะแนนแรกจะให้ใครฮะเอาแล้วคุณลูกปู่ยังจะไปแอบดูนี่ฮะคุณนะ
ก้ำกึ่ง คือน่ากลัวคนละแบบของโป่งนี่เพราะลูกโป่งเขาก็แปลกๆอันนี้เขาก็น่ากลัวก็เจอถ่ายรูปมีหลักฐานด้วยอะไรเงี้ย
เอาละครับทีนี้เราจะมาดูคะแนนนะทั้งสองท่านนะครับให้คะแนนกับใครฮะอาจารย์ครับ
ผมให้น้องลูกโป่ง
โอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าพระอาจารย์
เรื่องแบบนี้
เราพูด
ทำไมอะลูกโป่ง
มีคลาสมาก
อะไรอะคะรับไม่ได้เลย
อย่ายืมอย่ายืมอย่ายืม
เขาว่าเก่ง
อันตราย
จริงนะอันนี้ของจริงเลยนะ
อันนี้คนเจอเยอะแล้วไงแบบลูกโป่งมันนานๆจะเจอทีแบบ
หรอ
คืออ่ะ
โต๊ะจีนนี่ยากนะพี่จะปลิวผ่านรถ
ถาม อาจารย์ทศพรหน่อยนะว่าทำไมถึงให้เรื่องของน้องลูกโป่งเนี่ยช็อกกว่า
ผมว่าเรื่องนี้มันมีปรากฏการณ์ช็อกหลายอย่าง ในหนึ่งครั้งในเหตุการณ์เดียวครับหนึ่งก็คือการที่พระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่เนี่ย ทึ่งไว้ไม่ให้กลับบ้าน นะครับ อย่างที่สองคือพอเราขับรถออกมาเราก็มีเซนส์ของเราบอก อีกอย่าง พอมีเซนส์บอกปุ๊บโต๊ะจีนก็หล่นมา จริงๆไม่ทราบว่ามีเป็ดปักกิ่งหมูฉลามอะไร
โอ้ยมาดีก็ตรงนี้
มาดีจริงเลยอาจารย์
ใครเยอะมาไม่มาแปะ เพราะยังไม่ได้เสิร์ฟเลยครับอาจารย์
อ๋อนึกว่ามีออเดิร์ฟอะไรมาก่อนดังนั้นเนี่ยผมว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีเรื่องของปาฏิหาริย์ของ ด้วยที่แบบ เขารู้อะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่ให้เรากลับบ้าน ใช่ไหมฮะอยู่ดีพระจะบอกไม่ให้กลับบ้านนี่มีอย่างเดียวให้ไปล้างส้วมก่อน นะแต่นี่อยู่ดีห้ามไม่ให้กลับบ้าน
ห้ามแบบห้ามเฉยๆแล้วก็ไม่บอกอะไรแล้วก็ไม่ให้กลับเลยตั้งเนียน
ตั้งทำหน้าจนเนียนเลยใช่ไหม
เนียนๆเลยบอกรอก่อน
เอาโยนอย่างนี้กลับ
ได้ใช่
เนียนเลย เนี่ยผมว่ามันมีหลายปาฏิหาริย์คือในเคสของน้องเปรี้ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะแต่ว่าในเรื่องของภาพถ่ายวิญญาณเราก็พบเห็นกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวของคนที่ถ่ายรูปเนี่ย
พี่หยอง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 
น่ากลัวพี่เอาหยองอีกคนนึง
โป้งหัวเป็นพยัญชนะ
ทีนี้ถามคุณตุ้ยฮะทำไมถึงให้ ลูกโป่งฮะ
คือของผมเนี่ยผมเคย เจออะไรแบบนี้บ่อยแบบพวกแดจาวูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอฟัง
เดจาวู
เดจาวู
ทิ้งด้วย
อ๋อแล้วมันแดง
พูดถูกจะขำ ซึ่งจริงๆเรื่องของเปรี้ยวเนี่ยก็น่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่ได้เจอเองจะไม่รู้สึกนะแต่อย่างคืออย่างของโป่งเป็นอะไรที่ มันถึงชีวิตอ่ะถูกไหม
ปลิว
ชีวิตอ่ะ ซึ่งมันน่ากลัวตรงถึงชีวิตนี่แหละนะฮะ ต้องเตือนแม่ลูกโป่งว่าเวลาจะโทรสั่งอะไรเนี่ยต้องใจเย็นๆไม่ได้ทีวี
หิว
หิวเกิน
เดี๋ยวจะได้มาเป็นโต๊ะ
เดี๋ยวมาเป็นโต๊ะขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นนะฮะในช่วงแชร์ช็อกนะฮะ1 คะแนนรับไปก่อนเลยครับน้องลูกโป่งครับ
เย้ อยู่ฝั่งผมนี่ไม่มีผิดหวังนะฮะ
โอ้ยเข้า นานจะได้ตอนนี้ นะช่วงหน้าเลยฮะ
อ่ะช่วงหน้า
มันภูมิใจกับความสำเร็จลมๆแรงๆเลยบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับช่วงของ Shock Story รออยู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชม